สพฐเสริมพลังใจครูแนะแนวดูแลสุขภาพจิตนักเรียนด้วยการแนะแนวและ Coaching เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรี ดอกเตอร์ธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเสริมพลังใจครูแนะแนว เพื่อการดูแลสุขภาพจิต การแนะแนวและ Coaching นักเรียนโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษในเขตกรุงเทพและปริมณฑลโดยมีดอกเตอร์วิษณุทรัพย์สมบัติ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา รักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านมาตรฐานการศึกษา นางเกษรินทร์สุวรรณสุนทร รองผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบการแนะแนว นักวิชาการศึกษา ผู้บริหารครูแนะแนว ผู้รับผิดชอบงานแนะแนวของโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษใน ห้า จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม และสมุทรปราการ จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนรวมถึงจิตแพทย์ ผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการสาธารณสุข โดยมีวิทยากรจากศูนย์คุณธรรมสถาบันโค้ชไทย และกรมสุขภาพจิตเข้าร่วม ณ โรงแรมบางกอกพาเลซเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร ว่าที่ร้อยตรี ดอกเตอร์ธนุวงศ์จินดากล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ให้ความสำคัญกับทุกเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของนักเรียน และกำหนดนโยบายระยะเร่งด่วนในการสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว การชี้แนะแนวทาง Coaching และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน เพื่อพัฒนาครูแนะแนวให้มีองค์ความรู้ ความเข้าใจ มีเทคนิคและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการ Coaching นักเรียน การดูแลส่งเสริมป้องกันและรับมือ เมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตสุขภาพจิตในโรงเรียนได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ ซึ่งเรื่องการดูแลสุขภาพจิตนักเรียนเป็นหนึ่งในวาระสำคัญตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีความห่วงใยในสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมาโรงเรียนอย่างมีความสุข เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ และยกระดับการศึกษาทั้งระบบต่อไป